ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทะแดนอันนี้เป็นห้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ ซึ่งนี่มีโซฟานะคะ นั่งได้ สอง ที่เลย แล้วก็มีโต๊ะทำงานถัดไปก็เป็นเตียงนั่นเองค่ะ มาดูเป็นห้องที่เป็นสตูดิโอแต่ว่าไม่เล็กเลยนะคะ พื้นที่เห็นไหม ใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ฝั่งนี้ยังเหลือพื้นที่อีกนะคะ สามารถที่จะวางโต๊ะทำงานอีกตัวหนึ่งก็ยังได้นะ หรือว่าจะขยับเตียงให้มา หรือจะขยับเตียงเข้ามาก็จะทำให้ห้องเนี่ยมันดูโล่งกว้างขึ้น จริงๆแล้วพื้นที่ของ ยี่สิบหก ตารางเมตรเนี่ยมันมีส่วนของห้องนอนใหญ่นะ เรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยแหละ ใหญ่กว่าทั้ง one bed และ two bed ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบแบบทำทุกอย่างในพื้นที่เดียวกัน รู้สึกว่ามันคือเป็น penthouse unit คุณจะชอบแปลน ยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ ยี่สิบหก ตารางเมตรนั่นก็คือมีพื้นที่ที่สามารถทำเป็นครัวปิดได้ด้วยค่ะ อ่ะ มาดูกัน อ่า ส่วนนี้นะคะ มันจะเป็นผนังเบานะคะ ซึ่งเจ้าของบางคนเนี่ยเขาก็จะติดแบบนี้มาให้ อ่า หรือบางห้องก็จะเป็นกระจกนะคะ ซึ่งทำให้เวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันก็จะอยู่แค่ในโซนนี้ไม่เข้าไปอยู่ในโซนของห้องนอนหรือ living area นะ อ่ะ เข้ามาดูกันว่าโซนข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อืม เขาก็จะมีตู้นะคะ ตู้เก็บของมาให้ ตรงนี้เราอาจจะ apply เป็นตู้เสื้อผ้าที่สองก็ได้ ถ้าเราอยู่สองคนนะคะ แล้วก็ชั้นแบบนี้ทางโครงการมีให้ แต่ไม่ได้มีฮูดดูดควัน ถ้าเกิดว่าเป็นตามโครงการเนี่ยก็คือเขาจะมีชั้นเป็นอีกชั้นหนึ่งมาให้นะคะ บางห้องติดฮูด บางห้องไม่ได้ติดให้นะคะ เครื่องซักผ้าเช่นเดียวกันนะคะ บางห้องก็จะเป็นบานตู้ปกติ บางห้องก็ใส่เครื่องซักผ้าแบบแบบนี้นะคะ ถัดมาก็มีพื้นที่ของการวางตู้เย็นนะคะ แล้วก็ออกข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนั่นเองค่ะ อ่า ข้างในตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยก็ฟังก์ชันปกติมาตรฐานเลย ฝั่งขวานะคะเป็น shower ฝั่งซ้ายก็เป็นในส่วนของชักโครกนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นนี่กระจกนะคะ มีพื้นที่วางผลิตภัณฑ์ให้ อ่า ถือว่าเป็นแปลนที่น่าอยู่แล้วก็กระชับมากๆเลยค่ะ ยี่สิบหก ตารางเมตรห้องนี้
จบ